ทุกคนเคยมีความฝันที่อยากจะเป็นโปเกมอน master กันไหมครับ และใช่ครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือผมเอง แต่ว่าติดอย่างเดียวเลยครับก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปสัมผัสหญ้าสักเท่าไหร่ แค่เล่นเกมกับนั่งดูอนิเมะอยู่ในห้องเนี่ยก็เต็มที่แล้วครับไม่ออกไปไหนเลย แต่แล้วเกมที่เรารักเนี่ยก็ได้ปล่อยอีเวนต์ใหม่ออกมาครับนั่นก็คืออีเวนต์แนวรบ Aetherium เป็นอีเวนต์ที่จะทำให้เราเนี่ยจำลองการเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์และใช่ครับผมก็ไม่ต้องออกไปแตะหญ้าอีกต่อไป เกมโคตรดี จงปกป้องเจ้าปุกปุยออกเดินทางและเก็บเหรียญตาแห่งชัยชนะ เพื่อก้าวขึ้นไปบนจุดสูงสุดแห่ง Aetherium Spirit Master แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเนี่ย ติดตามได้ที่อีเวนต์ Aetherium War แนวรบ Aetherium โดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากเช้าวันหนึ่งครับที่เราตื่นขึ้นมา และได้รับข้อความจากคุณวิลเดอร์ให้ไปเล่นเกมเกมหนึ่งที่บอกว่าไม่ใช่การโปรโมทแต่อย่างใด และแน่นอนครับการที่มีเกมมาแก้เบื่อระหว่าง patch แบบนี้ใครมันจะไปไม่สนใจ แต่ไหนๆแก๊งลางดาวของเราเนี่ยก็ว่างแล้วก็เลยชวนน้องมาร์ชไปเล่นด้วยครับ แล้วเกมนี้เนี่ยก็มีชื่อเกมว่าแนวรบ Aetherium คอนเซปต์ของตัวเกมเนี่ยก็คือจะให้เราทำการสะสม Aether Spirit แล้วนำ Aether Spirit เหล่านั้นมาประลองกันครับ แล้วหลังจากที่เราเนี่ยเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของตัวเกมแล้ว เราก็ได้ออกเดินทางไปหาคุณไวเดอร์ครับ แล้วพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมเล็กน้อย แล้วคุณไวเดอร์เนี่ยก็จะพาเราไปที่สโมสรครับ แต่เมื่อเรามาถึงเราก็ได้เจอชายแปลกหน้าคนหนึ่งครับที่สวมหน้ากาก แล้วเราเนี่ยก็ได้รู้ครับว่าชายสวมหน้ากากคนนี้คือเจ้าของของลานประลอง แล้วนี่ก็คือชื่อของชายคนนี้ครับ เอาเป็นว่าเรียกคุณจีโอวาน่าละกัน แต่พอคุยกันไปสักพักเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันครับ และใช่ครับดูเหมือนจะมีหุ่นยนต์แก๊งหนึ่งเนี่ยกำลังรังแกเด็กอยู่ แล้วเราเนี่ยก็ได้ลงไปช่วยครับ เรื่องทั้งหมดก็คือเหมือนเด็กคนนี้เนี่ยจะไปเก็บเหรียญเอเธอร์มาได้ แล้วไอ้แก๊งหุ่นพวกนี้เนี่ยมันพยายามจะเอาเหรียญเอเธอร์ไปให้ topaz ครับ และในเมื่อการเจรจาไม่ลงรอยเนี่ยก็ได้ทำการปะทะกันเกิดขึ้น และใช่ครับโดน Aether Spirit เราตบเละ แล้วหลังจากที่ไอ้พวกแก๊งหุ่นมันหายไปแล้วเนี่ย เด็กคนนี้ก็ได้มอบเหรียญเอเธอร์ให้กับพวกเราครับ เพราะน้องเล่นไม่เป็น แล้วด้วยความสงสัยครับว่าในเหรียญเอเธอร์อันนี้เนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่า แล้วอยู่ดีๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ก็โผล่มาครับ ใช่ครับมันคือเจ้าโทรเตอร์ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทิ้งมันไว้ก็เสียดาย เราเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะเอามันไปด้วยครับ แล้วเราเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อมาว่าเจ้าปุกปุย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจิโอวาน่าก็จะพาเราไปสอนเกี่ยวกับแนวรบ Aetherium ครับ แล้วในการที่เราจะเป็น Aetherium Master ได้เนี่ย อย่างน้อยเราต้องรวบรวม Aether Spirit ให้ได้ส่วนหนึ่งก่อนครับ แล้วคุณจิโอวาน่าเนี่ยก็ให้เราไปจับ 2 ตัวนี้มาครับ ตัวแรกจะเป็น Silver Mane แล้วตัวที่2เนี่ยก็คือ Imaginary Weaver ครับ แล้วเราเนี่ยก็ได้รับภารกิจให้ไปสำรวจตรง Victory Zone ต่อครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีพวกลูกกระจอกเนี่ยมาให้เราตบเก็บเวลอยู่ดี ก็นั่นแหละครับ เละไปตามบท เราจะนึกถึงคุณนะ แล้วเมื่อเราทำการประลองโปเกเลียมเสร็จก็จะมีสอนอัพลูกน้องของเรานิดหน่อยครับ แต่แล้วสักพักเราก็จะได้เจอกับคนที่รู้จักอย่างเจสเซเวลแล้วก็น้องเปล่าจากบทพูดของคุณชิโอวาน่าเนี่ยเหมือนทั้งคู่ก็จะเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งของแชมป์เหมือนกัน
เฮ้ยมีเพล่า กับ คุณเซวัล
และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ ใช่ครับ เหมือนลูก้าแกก็จะเข้าร่วมด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวนะ นี่เองก็เอากับเขาด้วยเหรอ ไม่มีการมีงานทำกันหรือไง แต่จริง ๆ แล้วเหมือนเกมนี้เนี่ยก็จะดังในเบโลบอกมานานแล้วด้วยนะครับ สนุกจนเจสเซอร์วแกเนี่ยเล่นจนโต้รุ่งไม่กินข้าวกินปลาครับคิดดู หมอครับเด็กติดเกม อ่ะแล้วดูไปตบเด็กใหม่มาแล้วภูมิใจด้วยนะ เปล่าถึงกับกุมขมับอะครับโคตรภูมิใจ แต่ในเมื่อเรามาถึงถิ่นแล้วเนี่ยก็ต้องฟังกติกาของที่นี่หน่อยละกันครับ กติกาก็คือเจสเซเวลเนี่ยแกจะให้แกนความร้อนเรามาจำนวนหนึ่งครับ แล้วให้เราเนี่ยไปจุดโคมไฟหิมะทั้งหมดในวิกตอเรียโซนให้สว่างขึ้น โดยโคมไฟทั้งหมดนี้เนี่ยเจสเซเวลแกเป็นคนดัดแปลงขึ้นมาเอง แล้วเจ๊แกเนี่ยก็สอนเราแบบนี้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ดัดแปลงได้แต่จุดได้ไม่หมด เจ๊แกก็เลยวานให้เราเนี่ยไปจุดโคมไฟให้ครบหน่อยลำบากเราอีกแล้ว เอาไปนว่าถ้าเราเนี่ยจุดโคมไฟครบ เราก็จะได้ท้าทายกับทั้งสองคนครับ <laughs> ฉันละรอเวลานี้มานานแล้ว รีบๆจุดให้ครบแล้วไปตบทั้งคู่กันดีกว่ากับไอ้แค่จุดโคมไฟเนี่ยมันจะไปยากอะไร ลิงไม่ชอบ puzzle ลิงสู้เป็นอย่างเดียว แล้วเมื่อเราทำการจุดโคมไฟครบเซอร์วัลแล้วก็เปล่าเนี่ยได้ทำการส่งข้อความมาหาน้องมาร์ชครับว่าพร้อมสู้แล้ว รออะไรล่ะครับ วิ่ง แต่ว่าตาม map เนี่ยก็มีพวก Aether Spirit Trainer อยู่นะครับ ก็สามารถไปสู้เพื่อเอาแต้มได้ ผู้หญิงเนี่ยฉันก็ไม่เว้นหรอกนะ แตกไปซะ เดินมาสักพักก็จะเจอทั้งสองคนรอเราอยู่ครับ เจสเซอร์วัลเนี่ยก็ชมเรานะครับว่าเป็นกลุ่มแรกเลยที่มาหาเธอได้ <laughs> ขี้ประติ๋วไอ้นี่มันช่วยอะไรเรานะ และในที่สุดเราเนี่ยก็ได้สวมวิญญาณของโปเกมอน <coughs> ผมหมายถึง Aetherium Master และแล้วการปะทะกันของทั้งคู่ก็ได้เริ่มขึ้น โอ้โห ทำไมทีมมันดูแพงจังวะ เราเล่นเหมือนเดิมเลยสาย buff ไป ไปอีกรอบแล้วก็ skill ulti อันนี้ ได้อยู่มีโอกาส แรงแรงแรง เอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ครึ่งหลอดหมดเลย ครึ่งหลอดหมดเลยสบาย โอ้โหแล้วมีโล่ โอ้โหเรียบร้อยหนึ่งตัวหาย โอ้โหโคตรโกง โดนอยู่ตัวเดียวด้วย เออ เอ้ยได้อยู่ เอ้ยได้ชนะมา พวกเธอสองคนคิดว่าจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอและแล้วชัยชนะเนี่ยก็ตกมาอยู่ในกำมือของเราครับแต่ว่าเจเซอร์เวลเนี่ยแกก็รู้สึกสนุกนะครับที่ได้สู้กับพวกเราแต่ในเมื่อชนะก็คือชนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้รับเหรียญตาชัยชนะจากเซอร์เวล จับมอนสู้กันได้เหรียญตามันก็เหมือนเรื่องนั้นจริงๆนั่นแหละแล้วน้องเปล่าเนี่ยก็ได้ให้ชิปพัฒนาเอเธอร์กับเรามาส่วนหนึ่งครับแต่พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเราก็ได้รู้ครับว่าเจ้าปุกปุยเป็น Aether Spirit ที่หายากเป็นพิเศษก็เลยทำให้พวกองค์กรลับบางองค์กรเนี่ยอยากได้ตัวของเจ้าปุกปุยไปครอบครองครับก็เลยทำให้ทุกคนในที่นี้เนี่ยสงสัยครับว่าเจ้าหมูตัวนี้มันมีอะไรกันแน่แต่เดี๋ยวค่อยไปถาม topaz เอาละกันครับแล้วหลังจากนั้นเซอร์วัลเนี่ยก็ได้ถามพวกเราครับว่าเคยได้ยินเรื่องผู้เล่นมือโปรลึกลับหรือเปล่าเหมือนเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วแล้วเซอร์วัลเองก็รู้จักด้วยแต่เหมือนคุณจีโอวาน่าเนี่ยจะให้บอกได้แค่นี้ครับบอกไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะไม่มันแล้วเจเซอร์วัลเนี่ยก็ได้เตือนเรานะครับว่าถ้าอยากเป็นแชมป์เนี่ยให้หลีกเลี่ยงเขาไว้ดีกว่าแล้วให้เราเนี่ยไปฝึกฝนตัวเองก่อนและทั้งคู่ก็ได้อวยพรให้เราเนี่ยสามารถคว้าตำแหน่งนั้นมาให้ได้ครับ <laughs> ได้เลยครับ เพราะ Aether Master คนต่อไปเนี่ยก็คือฉัน แต่ก็มารู้ทีหลังครับว่า Aether Spirit จอมราชันเนี่ยซ่อนอยู่แถวนั้น ถ้าเราชนะได้เราก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดมาทันทีครับ เขาจะกลับไปพักกันแล้วโว้ยไอ้นี่แม่งโคตรเหลี่ยมแต่ไหนๆก็มาแล้วครับ ไปตบไอ้เจ้าจอมราชันหน่อยละกัน มีสองตัวใครมันจะสู้ได้วะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเรียกพวกไปเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดหมูไว้ก่อนเลย มา นี้เราก็สนับสนุน เนี่ยใส่โล่ โอ้ย โอ้ย เอ้ยใส่ผิดตัว ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เจ็บ โอ้ยเยอะเกินตาย อุ้ยครึ่งหลอด เฮ้ยแรงนะเนี่ย อุ้ยฮิวไม่ได้ด้วยแต่ไม่เป็นไรเราตีแล้วมันฮิว ยิงเอ้ยปิดฉากชนะละ ไป fireball กระจอกว่ะแต่เอาจริงๆเราเนี่ยต้องไปที่ Victory Zone อีกที่นะครับแต่ว่าน้องมาร์ชเนี่ยเหนื่อยแล้วแถมน่าจะไปไม่ทันด้วยก็เลยตกลงกันว่าจะไปพักกันที่ hotel กันก่อนครับ1คืนแต่เมื่อกลับมาถึงที่ hotel เนี่ยอยู่ดีๆเจ้าปุกปุยก็ตกใจขึ้นมาครับและด้านหลังก็มีเสียงปริศนาเรียกเรา ใช่ครับพวกมันก็คือแก๊งล็อกเก็ตนี่แหละเหมือนกันเป๊ะๆก็คือไอ้พวกนี้มันเป็นแก๊งที่ไปขโมย Aether Spirit คนอื่นไปทั่วครับแล้วรอบนี้เนี่ยมันจะมาเอาเจ้าปุกปุยไปแต่ก็ตามบทเลยครับขอสู้หน่อยละกัน ตูม เนี่ยเหรอแก๊งล็อกเก็ตนะไม่เห็นจะเท่าไหร่เรียบร้อยครับแพ้ไปตามระเบียบแต่ก็ตามสไตล์แก๊งล็อกเก็ตครับชิ่งหายไปอย่างไวแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะครั้งนี้เนี่ยเราได้ปกป้องเจ้าปุกปุยเอาไว้ได้ แต่ว่าหนทางที่เราจะได้เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยมันยังอีกยาวไกลครับต้องทุ่มแรงทุ่มใจแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเป็น Aether Master ให้ได้ครับ
One, two, three, four.
แล้วนี่ก็เป็นเนื้อหาเบื้องต้นเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่อย่างอีเวนต์แนวรบ Aetherium เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าพอดีว่าลองมาทำเนื้อเรื่องครั้งแรกก็อาจจะแบบสะดุดสะดุดหน่อยเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดอะไรที่ไม่เข้าหูคนดูไปเนี่ยผมก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากแชร์ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเล่น Honkai Star Rail บนมือถือหรือว่าบน PC เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดที่ description ได้เลยนะครับกดเข้าไปดูอย่างเดียวก็ได้ครับอันนี้จะขอบคุณมากแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน
目覚めるパワー。